ไหนทางไหนอะไรใครที่ไหนอย่างไร ตึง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 แกตามมา
เราเพื่อนนำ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 แล้วแล้ว
เพื่อนรู้ทางเพื่อนรู้ทาง แกนำเลยแกตามไปเลยแกตามข้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามหลังเอง
ก็ไม่รู้
เรามีอะไรจะเราจะได้โดนก่อนไงล่ะ ถ้าเราหายไปฝากช่วยเหลือเราด้วยนะ
แกมันแย่ที่สุด เอ้า
มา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 
ไปไหนข้าว
ว่าเข้านี่แหละ
พี่ก็ว่าเข้านั่นอะ
มาดิ
แล้วเมลเมลเมลอ๋ออยู่นี่ เออ เดี๋ยวล็อกเออ
ประตูมาแล้ว
เออโอเคเอาไป ตามมา
เลือกช้างนะ
เขาน้องเขารู้ดีเราก็ตามน้องเขาไป
ตามไป
อ๋อนี่
อารมณ์ประมาณเหมือนเข้าพันผีน่ะ
อ่าเอาเจอโอเคใครอ่านเราก็อ่านใครอ่านเราก็อ่านเองแล้วกันนะ
รอยเท้า
ไม่ไม่อยากอ่านไม่ใช่ไม่ใช่อยากอ่านคือแบบไม่อยากเสพเรื่องตอนนี้ หน่วยกล้าตายครับหน่วยกล้าตาย
ไปอ้าวพี่หาย
ตามรอยเท้ามา โอเค
ตามเพื่อนไป พี่มิวล้างท้าย
เออเมลลังท้ายได้ไงวะไปนำไป
เหี้ยเอ้ย
เอานำไปดิก็มีคนนำ
ไหน
ข้าวโดนเกาะข้าวโดนผีมันชอบโผล่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
อืม
แต่
ก็ผีมันชอบโผล่ข้างหลังพี่เลยให้นำไปงี้ไงทอยเท้าหายไปแล้ว เออ โหแม่งกิน กินแม่งหึงออกไปสิอย่าบัง แกนำเลยเดี๋ยวเราตามหลังเอง เอาข้าวเดินทางหลังอะไรก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอผีไม่ชอบโผล่มาข้างหลังอะ
อะไรอ่ะ
อะไร
มาเลย
ได้คีย์มา ไปไปเก็บกุญแจดิไป ใช่น่าจะเก็บได้หมดสองคนแล้วมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
ไป ตามไปตามไป
ไม่ทำไปยังงงๆเลย
กูอ๋อกุญแจนี้น่าจะไปเปิดไปไหนแก กุญแจนี้น่าจะไปเปิดอันนั้นอะ
เนี่ยมันลงน้ำได้ไหมวะ
ไม่รู้อะอยากรู้ก็ลองดูดิ อาจจะมีผีดึงของขางไปก็ได้
ได้ละ ไม่ได้ ผิด
แม่ตอนนี้ก็ตอนตีหนึ่งนะตีหนึ่งครึ่ง ร้อนแน่
ไม่ไหวเลย เล่นผิดเวลา
อู้ เราขอ add เพื่อนเราเราขอ
มีอะไรดำ
add เพื่อนคนนี้ไปก่อน เขาต้องช่วยเราได้เยอะมากแน่ เอาแกตามอีกแล้วเหรอ
ๆฮะ
แกแกแกอย่านิ่งแกอย่านิ่งไปตะจะได้ตามทัน
ฉันตามฉันตามเธอน่ะ
อุ้ย
อะไรเหรอ
ดีเสียงก็หลอน
ต้องมาสีแดง
ซากุระ What ผีผีตัวยาว ผีญี่ปุ่น
ตะคริวกินขาตอนนี้
ตามเพื่อนไปเดี๋ยวตามไม่ทัน เอออะไรวะ ชิกระเป๋า
คิวกินขา
ไหน ตามมาดิ
เอ๊ะเขาบอกว่าอะไรวะ
ข้างหลังอะข้างหลังอะข้างหลังอะหลังอะหลังหลังหลัง
อุ๊ย เราจะจ้องมาทำไมเนี่ย
อืมหัวใจกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ ถ้าถ้าเปิดเสียงทุกคนจะได้รู้ซึ้งมากเมื่อกี้
เสียงไงอะ
ได้ไงแต่ฉันไม่เปิด
เปิด
ใช่ยังไม่เปิดดีดีมากเลยเยี่ยม
ถ้าเปิดฉันต้องกรี๊ด
เรามีอะไรให้ดูทีหลัง เอ๊ะลงพื้นตามตามมาตามมา go go go
จิ้ว
รู้สึกไม่ดี
จิตไม่อยู่กับตัวละแล้วคือแกมันมืดว่ะมองไม่เห็นเลย
เดินเข้าไปเหรอ
มั้งนะ
ทำไมมันนิ่งมากเลยอ๋อนี่ไงมาแต่ย้ายที่แล้ว
มองไม่เห็นอะ
ย้ายที่แล้วย้ายที่
เขาอยู่ตรงประตูอะ
อยู่นิ่งๆเลยอยู่นิ่งๆอยู่ตรงประตูนิ่งๆเลย
อืม
คิว
โอเคมา
คะ
มาแล้วแกมาแล้วมาแล้วตามมา
โอ้ยใจตรงนี้คือเต้นตุบๆเลย
เปิดเสียงนิดนึงเพิ่มเพิ่มอรรถรส
พี่ไม้พี่เห็นเห็นเห็นด้านหน้าไหม
ไม่ไม่ขอร้องไม่ไม่ไม่
ตามเพื่อนไปตามเพื่อน
เห็นด้านหน้าไหม
เห็นดิ
เอ๊ะ
แม่งร้องร้องไห้ด้วย
ไปมองทำไมไม่เว้ย
อะไรแดงวะ
เออหายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน
รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นผู้กล้าคนเดียวน่ะ
เฮ้ยเขาอาจจะแบบโหดโหดเทพซ่าเลยศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้นะเฮ้ยข้างหลังใครน่ะหยอก
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูอยู่เมื่อกี้กูอยู่โรงเรียนนี่ไม่ใช่เหรอไปกูมาโผล่นี่ได้ไงวะโหเบาเสียงแป๊บ
แหมแหม
ไม่ให้มันดังเกิน
พี่ไปคิวกินขา
จบละ
พี่
วิ่งวิ่งเยอะจนตะคริวกินขาเหรอไม่นะข้าวใจเย็น
พี่ ชีวิตจริง
อ๋อตอนนี้เราก็จะมาตามหาคนใช่เปล่าใช่เปล่าไม่น่าใช่นะโอเค
พี่
ฮะ
หนูขยับขาไม่ได้
จบละ
เออเอ้ยพี่ว่า
ไม่ต้องแวะไหนเหรอไม่น่าจะให้แวะมั้ง
มันไม่มีอะไรให้แวะ
มือ นั่นสิประเทศญี่ปุ่นรู้ร้านค้าอะไรวะ
ไปดิ
แต่ว่า
พี่ก็กล้ากรีดได้ก็ตะโกนได้ไปเลย
There are jump scare ครับ
รอดอยู่คนเดียวเว้ยหนูตกใจแหละแต่ว่าไม่ค่อยมาก
โห แต่ง
มันโดนลูก
เผื่อคิดอีกแล้วดีนะที่แม่กูไม่ได้ยิน
แต่เมื่อกี้กูกรีดเต็มเมื่อกี้กูกรีดดังดังลั่นบ้านเลยนะ
เพื่อนมันเพื่อน
Find the key
เอาแล้วพี่ไม้เป็นพี่ไม้
hidden door ตามเพื่อนปะ
เขาดีอยากกินข้าว
มาเร็ว พี่อะมองเพื่อนไปเดี๋ยวหนูมองพี่ไมค์
โอเค
จะกินดังขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยสวยจังเลย
ใช่เวลาเนี่ย
<laughs>
เพื่อนแตกก่อนให้เพื่อนแตกก่อนก็ได้นะ
อย่าแล้วเว้ย
ไม่น่าจะเกิดใหม่ได้หรอมั้ง
รู้แค่ว่าตอนนี้หัวใจเต้นรัวๆเลยเนี่ย
หัวใจเราก็เต้นรัวเหมือนกันเมื่อกี้ หัวใจกูวะจะวายเฮีย เสียงอะไรวะ แกแตกมีคนแตก
เขาแตกอีกเนี่ย
เพื่อนแตกเพื่อนแตกข้าวแตก
ฉันไม่กล้ามองจอละ
เหลือกูคนเดียว อ่ะกูจะแตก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 
ไม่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  มันมาเกิดด้านหน้าแตกแล้วมันมาเกิดด้านหน้า
กูจะแตกไอ้เหี้ยแม่ ปล่อยกูไปควาย
อะไรกลัว
กูรอดกูรอดกูรอด
จะทานแล้วเหรอ
กูแบบว่ากูอยากหลับตาได้อย่างเดียวเลย เงี้ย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  อยากกินข้าวเลย
อยู่ตามกันอยู่ตามกันอยู่ วิ่ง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 
โอ้ทำไมหนูใส่ผักหนู
บ๊ายบายทุกคน ฟิว
ผักว่ะใครวะ ยืนหน้าประตูอ่ะใครแม่งผลักวะไหนไอคนยืนหน้าประตู
แก
อะไร
ข้าวกลัว โอ้ยนึกว่าจะตามไม่ทันละ ทำไมฉันต้องเจอตลอดด้วยวะฉันกลัวเนี่ย
มีคนเดียวที่ไม่เจอ
ใคร
นู่นอ่ะ
แย่ว่ะ
เราก็ช่วยช่วยกันอยู่นี่ไง เอาหายไปไหนกันนะ
อยู่นี่อยู่นี่
ตามมาตามมา
ยังอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
แกไปทางไหนทางไหนขวาขวาขวา
ฉันมองไม่เห็นอะฉันมืด
แกกลับไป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 กลับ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 
ฉันมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็น
แกเรามาหาแกแล้ว แกแตก
ฉันมองไม่เห็น
แมวดิแมวไม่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 กูไม่เล่นกับมึงกูไม่เล่นกับมึงกูไม่เล่นไม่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 กูไม่เล่นกูไม่ล้อเล่นกูไม่ล้อเล่นกูไม่ล้อเล่นแล้วมึงก็ไม่ต้องมาล้อเล่นกูออกไป
เพื่อน มาแล้วเพื่อนออกมาแล้ว
ตุย
ตามมาตามมาตามมา
แกมองไม่เห็นจริงๆเหรอ
จริงๆเขามองไม่เห็นจริง
มาดิ ตามมา
ๆอ่ะ
ตามมาติดๆนะ ตึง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  แกมีปุ่มวิ่งไหม
มันวิ่งได้เหรอ
วิ่งได้วิ่งได้
ก็แล
กดชิป แต่ของแก
อ๋อไม่บอกตั้งแต่แรก
แต่ของแกเราไม่รู้นะ
ไม่รู้อ่ะมันจะปุ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฉันมาเถอะ
อืม ฟังเสียงเอา
อืมอยากกินคนเดียว
บอกแล้วนะอยู่คนที่สองไม่ดี
แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน
แกมาทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย เราอยู่กับแกเราอยู่กับแก
มืด มืด
เนี่ยเราเราอยู่ข้างแกเนี่ย
มืดอ่ะ
อ้าว
อย่าตะโกนเมื่อกี้หนูก็เจอผ่านหน้า
กูผิดเองที่เล่นกูผิดเองที่เล่นชวนเล่นเกมนี้ แกไปไหนแล้วอะ ปะ
โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะ
ทำไมวะ
เจอผ่านหน้า อะไรอะพิมพ์คุยกันอยู่
พวกเราจะแพ้ เออเออใครผลัก
อยาก ไม่เจอ ยืนยืน
แกเดินตามไปเลยเดี๋ยวเราบอกทางเองเดินไปเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เอานำเพื่อนไปดิข้าวข้าว เอาเอา
เกรงใจว่ะ
เอาแล้วพี่จะบอกทางเมลยังไงเนี่ย
นี่ไงเพื่อน
ไม่คือข้าวต้องความจริงพี่พี่จะให้ข้าวนำตามคนที่สองไปไงแล้วให้เมลตามคนสามพี่จะได้บอก
ตามเพื่อนไป
พี่บอกให้
ทางเมลต่อ ข้าวจะนำทางถูกไงเออ งั้นข้าวบอกทางเมลด้วยนะ
พี่แต่คนที่ มากนะพี่
งั้นข้าวบอกทางเมลด้วยนะ เสียงเสียงเสียงไปทางไหน
รอด้วย
รออยู่รออยู่
ไปไหนต่อ
เพื่อนเราแตกไปแล้วอะ
ไม่นะไป
งั้น งั้นเราจะเป็นผู้
จะหาย
หาเพื่อนเร็ว
จะหาย
เราจะเป็นผู้กล้า
อยู่นี่อยู่นี่
กูแตก
อย่าไปหาเพื่อนนะ
เงี้ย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 จะคิดจะคิดจะคิดจะจะคิดช้า เงี้ยโอ้ย ตัวฉันเริ่มมุดแล้วนะ มืดว่ะช่วยด้วย
อ้าว เราทิ้งเราทิ้งเพื่อนหรือเปล่าหนึ่งคน
ใช่เราน่าจะทิ้งเพื่อนไปหนึ่งคนแล้วล่ะ
แก
วิ่งมาวิ่งมา
ฉันมองไม่เห็น
เราไม่รู้แกอยู่ตรงไหนดิ น่าจะต้องรอ
ฉันก็ไม่รู้
น่าจะต้องรอผีอะ
ฉันก็มองไม่เห็นมันมืดมาก
ไม่ก็รอไม่ก็รอเผาผ่านไปอะ
เพื่อนบอกว่าอะไรอ่ะ
เออเพื่อนอีกคน I don't know ไอ ดี เค
แปลว่าอะไรวะเนี่ย
อืมเพื่อนถามว่าอีกคนนึงหายไปไหน
จะไม่ให้หาได้ไงอ่ะ
เขาหาของผู้หญิงเด็กเขาหาเขา
ไปไหน
วิ่ง
เขาหา เขาหาผู้หญิงน่ะ
ใช่ เราว่าแกน่าอยู่ทางนู้นอะไม่ก็รอพวกเราผ่านก่อนก็ได้
นี่ไงอยู่นี่ไง
นะโอเคนี่ไง
ค่ะฆ่าฉันเถอะ
มาดิหันหันหลังมาสิ
เราอยู่ข้างหลังแกเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ด้านหลังเนี่ย
มา
โอเค ใจเต้นรัวๆเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
วิ่งครับวิ่ง
โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยแม่งตกใจหมด
พี่วิ่งไม่ทันว่ะแต่
ตอนหน้าต่อตาเลยนะ
ทำไมเราโดนกันเยอะกันจังเลยนะ
โอเคกูรู้ทางแล้วมา
มามามา
วิ่งตามไม่ทันนะ
เดินมาสิ บอกพี่ เถอะ เร็ว
ใจร้ายยิ่งกด
เร็วมา
ใจร้ายยิ่งกดเลย งอนงอนงอน
ตามมาตาม
โดนจนกูเริ่มหายกลัวเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
แกรอเราผ่านก็ได้
มา อยู่ด้านหลังพี่เนี่ยเร็ว
คือฉันมองไม่เห็นไงคือมืดมาก
นะเร็วๆจะเดินออกไปทำไมนะ
ฉันอยู่ไหนอะฉันมองไม่เห็นอ๋อนี่
ฉันอยู่หน้าคุณ
ได้กุญแจละ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ได้กุญแจละ
ออกใช่ไหม
น่าจะใช่ ไปละ
มีต่อ
อะไรกัน ไปไหนจ้ะ
เราต้องออกไหม
ต้องหาทางออก
นั่นสิ ฮะ
ต้องหาทางออกอีกอะ
ออกเพราะว่าเขาจะไล่ฆ่าใช่ไหม
น่าจะใช่
แกไปไหนวะ
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
มามาดิเดินมา
ข้าวอยู่ไหนอ๋อ
ไฟ
เฮ้ยเสียงมันดังดังวะ
เอ้ยเราอยู่ข้างนอกกันนะ
มาดิเร็ว
ข้าว ข้าว
วิ่งครับจังหวะนี้
ถ้าเราได้กุญแจกันได้กุญแจกันมาแล้วนะออกมาข้างนอกได้เลยออกมาข้างนอกเลย
แรก
อยากขี้ฉันเทลมี
เดินมาสิ
น้ำตาคอว่าวะเนี่ย
หึ ปวดคอว่ะแป๊บนึง ไม่ปวดคอจังวะ
คอจริง
ฉันไม่ปวดเพราะฉันนอนอยู่กับเตียง
แย่
มากมาก พี่เอาเอานอนเอาคอมลงไปนอนด้วยปะ
พี่จะเอาโน้ตบุ๊กลงไปนอนเนี่ย เพื่อนไปไหนแล้ววะ
นี่อยู่ด้านในอยู่ด้านใน
ไปไหนอะ
อยู่ด้านใน
ไปไหนกันอะ
อ๋อ
เพื่อนถามอะ
เวลรอรอก่อน
ถามจริงอังกฤษพี่ได้เกรดอะไร
หืม
อังกฤษได้เกรดอะไร
ทำไม
รู้สึกโอ้โหคล่องแคล่วเหลือเกินหนูบางคำ
พี่ไม่พี่พี่
ยังเอิ่มเออเออ
ฮะ searching อ๋อให้หา what the fuck
หาอะไรอะ
อยู่ไหนอะ
อ่ะอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
หาอะไร
มันให้หาวิธีการไปต่อ
เกี่ยว
แย่
ไม่ต้องหัวเราะ
ฮะ
พี่เกินไปนะพี่
อะไร
อ้าว กดตัวไหนพิมพ์อ่ะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
แกนี่แค่ chapter แรกเองนะเราต้องเล่นให้จบ chapter สองได้ดิ
อืม
เราอยากเล่นจบ chapter มันน่าจะลุ้นระทึกน่าดู
เอาไงเอากัน
ซึ้งตายเรา เชี่ยตกใจหมด
คือแค่เราอย่าตายก็พออะ It in the maze low
คือ
อ่ะ เออให้ ไม่อยู่ในเมมันอยู่ในเขาทางออกมาอยู่ในเขาวงกตอ่ะ
แก
แกรอไปก่อนก็ได้ มันยังไงถ้าผ่าน
แยกทางกันใช่ไหม
ถ้าผ่านมันก็น่าจะผ่านด้วยกัน กูไปก่อนละแกไปทางนั้นฉันไปทางนี้โอเค มาอยู่ข้างหลังกู
ไม่มีโว้ย
เมื่อกี้มันวิ่งผ่านไปไง
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
แว่ เอ้า
ทนไว้
ใจสูงพี่
ไว้เดี๋ยวไม่เช้า เดี๋ยวเพื่อนจะมาตอนนี้
พี่มายทำอะไรอะ
ไม่รู้ว่ามันมืดมาก
ไม่อยู่หลังพี่เนี่ย
อืม
ไปเก็บกุญแจใหม่ ไปเก็บกุญแจใหม่กันก่อนนะเดี๋ยวมา
พี่หนูอยู่หลังพี่เนี่ยพี่ไม้
โอเค
เราออกไปรอข้างนอกดีกว่า
ไม่ไหวอะ
ถ้าเจอทางออกก็บอกนะ
อืม
ทางนี้ทางนี้พี่มาเขาไม่ไหว
หิวไปป่ะ นี่ก็เพราะจะกัดกัดจะเอากัดกัดเอาให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม สงสาร
ฮะเขาบอกให้รันอะ
ไม่เราวิ่งกันอยู่สองคนไงพวกแกเราสองคนกันก่อนก็ได้
เชื่อว่าเจอตัวนี่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาสองคนช่วยกันก่อนแกไปก่อนเลยก็ได้ ไอ้ยแกยืนรอกันก่อนก็ได้ อืม
เย่ฝนตก
เชี่ย เอาไปเดี๋ยวก็หลงกันซะละอะไรกันเนี่ย กูโดนอีกแก
น้องข้าวอยู่ไหนอะ
พี่อยู่ไหน
น้องข้าวอยู่ไหน พี่กำลังตามพี่ยูไปอะ
อะไรไม่ต้องไม่ต้องกับ
ตามไปเลยตามไป
ไม่ต้องกับไม่ต้องกับอันตราย
ตามไปก็
อันตราย
ก็จะเจอรับไม่จริง
เขาว่าอะไร
ฮะ
ว่าอะไร
ประมาทอุทานอ่ะ I forgot how the early โอเค
แค่ไปที่
forgot
พี่รออยู่นี่ก็ได้
ตรงนั้น
จะรออยู่นี่ไหม
รออยู่ก่อนก็ได้
หรือจะไป
ไปด้วยกันเขาให้ไปด้วยกันหรอมาจะไปด้วยกันก็มา
มามามา
อืม
แล้วไม่รอจะรู้ทาง
แต่ก่อนนะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราไปกันสองคนก่อนก็ได้ จะให้สำรวจทางไปด้วยไง
มามามาออกมามาลองมาลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจจัดการเอง
ข้าวอยู่ไหน
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เดี๋ยวสำรวจจัดการเองเพื่อน
เนาะ ไปปะ
ออกรอนะ
ไปหน้าที่นี้ให้หน่วยสำรวจเอง
ลุยเดียวครับลุยเดียว
เจอแล้วเจอแล้วเจอทางออกแล้ว
มารับด้วย